Theycallmemeaow.
พบกับพี่เส้าหลินกับงานออสโกที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น1ในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ ใครอยากเจอพี่เส้ามาที่งานกันได้เลย 5 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ มาพบกับรายการพี่เส้าตอบเม้นกันอีกแล้ว เรามาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยดีกว่า พี่อยากเป็นหน้ากากอะไรในหน้ากากนักร้อง พี่อยากเป็นหน้ากากปลาทู ไอ้คำว่ายำไยเนี่ยแปลว่าอะไรเหรอครับ พี่ตอบหน่อยนะครับคำว่ายำไยเนี่ยเป็นฉายาของผมเองครับ พี่เส้าตายำไยมันมาจากดวงตาของพี่กลมโตเหมือนเม็ดของลูกลำไยนั่นเอง เรียกไปเรียกมากลายเป็นตายำไยตอนไหนก็ไม่รู้ พี่เส้า หนูอยากให้พี่เส้ากับกังฟูทำละครสั้นจัง น่าสนใจน่าสนใจ พี่จะเก็บไว้พิจารณานะครับทำไมพี่เส้าหน้าเหมือนแมว พี่ก็แปลกใจทั้งที่พี่หน้าเหมือนเจมจิขนาดเนี้ยพี่ไอแห้วเนี่ยชื่อไอแห้วหรือมีชื่ออื่นคะ จริงๆแล้วแห้วมันเป็นแมวข้างบ้านนะครับ ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ชอบร้องแห้วแห้วพี่ก็เลยเรียกมันว่าไอแห้ว พี่เส้าค่ะ แมวหนูเป็นแมวขี้กลัว จะทำหมันได้ไหมคะ ต้องปรึกษาคุณหมอนะครับ กังฟูเนี่ยกลัวคนสุดๆ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ ถ้าเรากินอาหารแมวมันจะเป็นอะไรไหมคะตากล้องพิสูจน์แล้วว่าไม่เป็นอะไรครับ แต่ไม่ควรกินนะจ้าเด็กๆหนูๆ ควรกินอาหารของมนุษย์ปกติดีกว่านะ พี่เส้าค่ะ แมวของมันไม่ค่อยเล่นกับหนูค่ะ มันจะมาหาหนูเฉพาะตอนดูทีวีอย่างเดียวอะค่ะทำไงดีคะ จริงๆเขาก็รักน้องแหละ แต่บางอารมณ์ก็ไม่อยากให้จับ แล้วแต่อารมณ์เขาอะครับ เสื้อผ้าแมวหาซื้อได้ที่ไหนคะ พี่เห็นอยู่ตามร้านขายอาหาร หรือตามโรงพยาบาลสัตว์ก็มักจะมีขายนะครับ เสื้อผ้าสัตว์พวกเนี้ย พี่เส้าจะทำปลาทูสุกอีกไหมทำอีกครับ ก็สลับไปกับปลาทูดิบนะ ถ้าพาแมวไปตรวจโรคไตต้องเสียเงินไหมคะ แล้วเสียเงินเท่าไหร่คะ สามารถพาน้องแมวไปตรวจโรคไตได้ที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เสียเงินแค่หลักร้อย แต่ได้รู้สุขภาพแมวที่เรารักก็คุ้มแล้วจ้า กังฟูเป็นแมวชอบร้องเหรอคะ เห็นรูปใน IG อ้าปากเยอะกว่าพี่เส้าซะอีก <laughs> ฮ่าฮ่าใช่เลย น้องรู้ได้ไง กังฟูเนี่ยน้องพี่มันร้องทั้งวันน่ะ ไม่รู้จะร้องอะไรนักหนา ว่าจะพาไปออกรายการ The Masked Singer แล้วเนี่ย แมวผมชอบกัดสัตว์ขนาดเล็กทำไงดีครับ มันเป็นธรรมชาติของแมวที่เป็นสัตว์นักล่าครับ ถ้าน้องสามารถช่วยเจ้าสัตว์เคราะห์ร้ายตัวนั้นได้ ก็ช่วยเถอะครับ ถ้าช่วยไม่ได้ก็ทำใจนะ แมวหนูถูกหมากัดเป็นแผลมีน้ำหนองด้วยทำไงดีคะ โอ้โห น้องรีบพาไปหาหมอด่วนเลยครับ ทำไมไม่มีคลิปมา 2-3 วันแล้วอ่ะ อยากดูอะค่ะ ก็พอจะเข้าใจเหตุผลนิดหน่อย พี่อาจจะงานเยอะ หรือเรื่องนู่นเรื่องนี่ แต่หนูรอดูคลิปหน้าอยู่นะคะ อ๋อ ที่ไม่ได้อัพมา 2-3 วันเนี่ยครับตากล้องนะครับ แอบไปหนีเที่ยวอะดิ ที่ภูเก็ตเนี่ย ใครอยากจะรู้ว่าตากล้องไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะเป็นยังไง ติดตามที่คลิปนี้เลยจากช่องพี่เป๋าเป้ย รักรายการนี้มากเลย ขอบพระคุณครับ ขอให้ติดตามกันไปนานๆ ชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะ พี่เส้าคะ ถ้าเราฉีดวัคซีนให้แมวเอง แมวเราจะเป็นอะไรไหมคะ แล้วต้องฉีดตรงไหนล่ะคะพี่เส้า โอ้ ไม่ได้นะครับ ควรให้คุณหมอเป็นคนฉีดเท่านั้น ถ้าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไปฉีดเอง แมวเราอาจจะถึงตายได้เลยนะครับ พี่เส้าค่ะทำไมแมวถึงไม่ค่อยชอบให้จับหางอ่ะ ตรงนั้นเป็นเขตหวงห้ามของแมวทุกตัวครับ เป็นส่วนที่อ่อนไหวของแมวอีกส่วนหนึ่งในร่างกาย ทางที่ดีเราไม่ควรไปยุ่งไปดึง อาจจะทำให้แมวพิการได้ครับ แต่งเพลงเสร็จหรือยังครับ คือว่าแมวมีประจำเดือนไหมคะ หนูสงสัยมากๆ และอยากรู้ค่ะ แมวเป็นสัตว์ที่ไม่มีประจำเดือนนะครับ ถ้าหากมีเลือดไหลออกจากช่องคลอดให้เห็นถือว่าผิดปกติต้องรีบพาไปหาหมอทันทีครับ พี่เส้าตอบเม้นอยากให้พี่เส้าเข้าไปอยู่ในหม้อหุงข้าว พี่ก็อยากให้น้องเข้าไปอยู่ในเครื่องซักผ้าครับ แม่ไม่ให้เลี้ยงแมวต้องทำอย่างไร แล้วจะไปเลี้ยงแมวทำไมล่ะครับ ไม่ใช่โดมิโนนะปัดโธ่ถ้าคุณแม่ไม่ให้เลี้ยงก็รอให้น้องโตมีงานมีการทำก่อนนะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองได้ เลี้ยงตอนนั้นก็ยังไม่สายจ้า พี่เส้าทำไมพี่ไม่ทำขนแบบน้องกังฟู แล้วทำไมน้องไม่ทำหน้าแบบณเดชน์ล่ะครับ ก็พี่คนละพันกับกังฟูไง รักพี่เส้ามากท่านั่งเท่สุดๆ รักกังฟูด้วย ขอบคุณครับ รักทุกคนเช่นกันจ้า ซื้อหนังสือของพี่เส้าได้จากที่ไหนบ้าง ตอนนี้หนังสือหมดเกลี้ยงเลยครับ หมดแล้วหมดเลย ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีไว้ครอบครองด้วยนะครับ พี่เส้าคะแมวหนูมีลูกแล้ว แต่ว่ามีคนจะให้ลูกแมวมาอีก มันจะดูดนมของแม่แมวอีกตัวได้ไหมคะ พี่ไม่ทราบจริงๆครับ แล้วแต่นิสัยของแมวบางตัวด้วยแหละ ถ้าแม่แมวไม่ให้แมวเด็กกินนม เราคงต้องป้อนเขาเองด้วยนมแพะครับ พี่เส้าคะทำไมพี่เป๋าเป้ยไม่วาดกังฟูในเว็บตูนคะ ตอนสมัยที่ทำนั่นน่ะ กังฟูมันยังไม่เกิดเลยครับ แต่อนาคตถ้าวาดต่อนะ ก็มีแน่นอนครับ อ้าว ก็หมดแล้วนะครับสำหรับคำถามในวันนี้สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรคาใจ ก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นต์กันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ